สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันในส่วนของกิจกรรมกลุ่มย่อยหน่วย ดินหินทรายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องกรองน้ำจากหินและทรายค่ะ ค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆอาจเคยพบเห็นทรายและกรวดนะคะ ที่เป็นหินอีกลักษณะหนึ่งนะคะ และอาจจะพบว่าหินและทรายเหล่านี้ส่วนมากนำไปใช้เป็นส่วนผสมในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนะคะ แต่เด็กๆยังไม่เคยรู้ว่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของหินและทรายนั้น สามารถทำให้น้ำสกปรกกลายเป็นน้ำสะอาดได้ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ โดยที่จะให้เด็กๆนะคะทำท่าทางประกอบตามคำคล้องจองดินหินทรายนะคะอ่ะ ก้อนดินก้อนหิน เม็ดทรายมีมากมายเกลื่อนอยู่ทั่วไป ดินร่วนใช้ปลูกต้นไม้ หินทรายใช้ก่อสร้างบ้านเรือน ดินเหนียวปั้นเป็นของใช้ ทั้งหม้อไหเห็นไหมเพื่อนๆ ของเล่นของใช้ครัวเรือน ใครมาเยือนได้ใช้สอยเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากจบคำคล้องจองไปแล้ว เด็กๆบอกได้หรือไม่คะว่าหินดินทรายมีประโยชน์อย่างไร แล้วนอกจากสิ่งที่เด็กบอก เด็กๆคิดว่าหินดินทรายยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกหรือไม่คะ อ่า แล้วเด็กๆคิดว่าหินกับทรายสามารถทำให้น้ำสกปรกสะอาดขึ้นได้หรือไม่ และเด็กๆเคยเห็นเครื่องกรองน้ำหรือไม่คะ โอเคค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ นั่นก็คือทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายนั่นเองค่ะอ่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ขวดน้ำ ทราย ถ่านที่บดเป็นผงนะคะ ก้อนหินหรือก้อนกรวด สำลี และน้ำสกปรกค่ะ หลังจากเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆตัดขวดน้ำครึ่งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คว่ำขวดน้ำและใส่วัสดุลงในขวดนะคะ โดยใส่สำลี แล้วตามด้วยถ่าน ทราย และหินหรือกรวดนะคะ ขั้นตอนที่สาม เทน้ำสกปรกที่เตรียมไว้นะคะ ลงในเครื่องกรองน้ำนะคะ อ่ะ เด็กๆคิดว่าเครื่องกรองน้ำของเราจะทำให้น้ำสะอาดขึ้นหรือไม่คะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตนะคะ แล้วเปรียบเทียบระหว่างน้ำที่ยังไม่ได้กรอง และน้ำที่ผ่านการกรองแล้ว ว่ามีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ เด็กๆทราบไหมคะว่ากรวดหินและทรายจะช่วยกรองสิ่งสกปรกนะคะทำให้น้ำใสและแต่ละชั้นนะคะจะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ กรวดและหินนะคะจะกรองหยาบ ทรายจะกรองละเอียด ถ่านช่วยปรับกลิ่น และสำลีช่วยกรองละเอียดมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทำกิจกรรมเครื่องกรองน้ำจากหินและทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกันอ่าวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ